ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ได้มาก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับดีกรีแชมป์เกือบทุกสนามครับก็ถ้าเป็นรถยนต์รุ่น หนึ่งจุดเก้า ยางบางนะครับคันนี้ก็เร็วที่สุดครับตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดแปด ครับก็คือ step นี้ก็ต้องก็ต้องมีประมาณ หกเจ็ดแสนครับก็รถโปร หนึ่งจุดเก้า นะครับเร็วที่สุดอยู่ที่เวลา เก้าจุดหก ครับผมคันนี้ก็ตกอยู่ประมาณล้านกว่าบาทครับเลขเก้ามีให้เห็นแน่นอน สวัสดีครับผม มานพศรีวิไลนะครับหรือแบงค์บ้านนานะครับผม แต่ก่อนก็คือพ่อก็เป็นช่างอยู่แล้วกลับมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยตอนจบม สาม แล้วก็เรียนต่อปวชครับแล้วพอจบปวชปุ๊บผมก็ได้ไปทำงานศูนย์อีซูซุแล้วก็ที่บ้านก็มีรถอีซูซุอยู่แล้วด้วยแล้วด้วยความที่เราชอบด้วยพออยู่ศูนย์ไปแล้วประมาณ ห้าหก ปีนะครับเริ่มเบื่อ นะครับก็เลยกลับมาเปิดอู่ที่บ้านเมื่อก่อนหน้านี้คือผมก็ยังทำรุ่น สองพันห้าร้อย รุ่น สามพัน ยางบางอยู่แล้วก็รถโปรอยู่นะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย หรืออะไรก็ถ้านับความประสบความสำเร็จเลยก็สองปีครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ได้มาก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผมว่าผมก็ดีกรีแชมป์เกือบทุกสนามครับก็ถ้าเป็นรถยนต์รุ่น หนึ่งจุดเก้า ยางบางนะครับชั่งน้ำหนักตันห้าร้อยกิโลกรัมนะครับก็คันนี้ก็เร็วที่สุดครับตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดแปด ครับในวันงานแข่งจริงนะครับไม่เกี่ยวกับวันซ้อม ก็รถโปร หนึ่งจุดเก้า นะครับคันข้างหลังนี้ก็คือรุ่นตันสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับตอนนี้ก็เร็วเร็วที่สุดอยู่ที่เวลา เก้าจุดหก ครับผม ผมว่าเป็นเพราะผมขยันไล่มากกว่าครับผมก็รายละเอียดของเครื่องแต่ละตัวที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันนะครับเราได้ได้ทดลองค้นหาเกี่ยวกับเรื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเพราะว่าเราต้องทำสิ่งของที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเกียวฟอร์แมนซ์เนี่ยจัดจำหน่ายให้ให้กับพวกตัวแทนเราด้วยอะไรเงี้ยครับเจอจุดอะไรเรามาพัฒนาทำให้ประสบความสำเร็จครับก็คือจะมีพวกแคมนะครับพวกปั๊มหัวฉีดอุปกรณ์ภายในครับหลายอย่างชิ้นส่วนเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็ยังต้องใช้ของ เอ็ม เอ็กซ์ ด้วย step เริ่มต้นนะครับของ หนึ่งจุดเก้า remap อ่าแล้วก็กระป๋องแก้ boost สวิงแล้วก็ทำท้ายรางเนี่ย step นี้เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับก็แรงม้าเพิ่มขึ้นมากับสองร้อยตัวเหมือนกันครับก็จะเป็นชุดชุดโปรโมชั่นทางอู่ผมเนี่ยชุดเนี้ยปีปีหนึ่งหลายร้อยคันมากก็จะมีนะครับ remap มีกระป๋องไวเกตแก้ววาล์วมีวัด boost มีอุด อี จี อาร์ แล้วก็มีทำท้ายรางชุดนี้จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าเพิ่มกล่องพ่วง อี ซี ยู Ultra Boost เข้าไปอีกก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แค่นั้นครับชุดนี้ก็อยู่ประมาณ สิบห้า สิบห้า วิอยู่แล้วครับเป็น step รถที่ขับใช้งานสนุกครับขยับเป็นประมาณ แปดเก้าหมื่น ก็จะส่งเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบสอง วิอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นรถแข่งมันมันก็จะแยกเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าทั้ง Birdy ทั้งอะไรทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรหลายหลายอย่างครับเทอร์โบอินเตอร์อะไรพวกนี้ครับ step ที่จะต้องส่งงานนะครับก็มีเฟืองทงเฟืองท้ายนะครับเพราะ หนึ่งจุดเก้า ทำไปเนี่ยต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายด้วยอะไรด้วยครับเอ่อถ้าเกิดเป็นรถบ้านเนี่ยก็คือ step นี้ก็ต้องก็ต้องมีประมาณ หกเจ็ดแสนครับคือว่าถ้าเก็บรายละเอียดนะแต่ถ้าไม่เก็บรายละเอียดก็อยู่ประมาณสี่แสนอะสี่แสนกว่าก็คือพวกทำ Birdy ทำสีเบรกประตูฝากระโปรงครบทุกอย่างครับไล่บงไล่เบาแล้วก็เก็บห้องโครงห้องเครื่องอะไรฮะรถที่อยากจะวิ่งให้มีเวลาให้มีอะไรเนี่ยเอ่อรายละเอียดทุกจุดคือต้องมีเพราะว่าในวันซ้อมเนี่ยซ้อมยังไงก็ได้เพื่อที่จะได้เวลาแต่ในวันแข่งจริงเนี่ยกำหนดด้วยกติกาอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมาบีบเนี่ยทำให้ลดเวลาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากวันซ้อมไปอะไรไปนะครับ สำหรับรถโปรก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ หลักๆเลยก็คือ Birdy และเครื่องยนต์แล้วก็คนขับคนจูนคันนี้ก็ตกอยู่ประมาณล้านกว่าบาทครับเลขเก้ามีให้เห็นแน่นอนเอาแค่คัสซีมาอย่างเดียวครับ Birdy ผมก็จะต่ออยู่ที่นจิตเฮดเดอร์สมุทรปราการครับรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะว่า ด้วยชิ้นส่วนมันเล็กครับผมแล้วก็เราจะเค้นแรงม้าออกมาให้มันได้มากที่สุดครับผมแต่ยังอยู่ในกติกาที่เขากำหนดมาให้อยู่ สำหรับล้อ เก้าสิบห้า วี ตัวนี้นะครับทั้งเรื่องสรีระล้อนะครับทั้งเรื่องความเบาของล้อความสวยของล้อเนี่ยผมว่าชอบมากครับเพราะว่ามันสวยงามมากสำหรับ ก้านที่ถูกออกแบบมานะครับก็โชว์เบรกด้วยนะครับแล้วก็วิ่งไปแล้วเนี่ยผมว่าระบายความร้อนได้ดีเลยครับสิ่งที่ Lenso ออกแบบมาแล้วเนี่ยมันเป็นล้อที่น่าใช้มากครับรุ่นอย่างวีนอมก็เป็นล้อที่เบาและแข็งแรงครับ งานแข่งที่จะไปเร็วนี้ก็คือตอนนี้ผมต้องไล่รถโปรนะครับที่จะไปวิ่งงานอีซูซุเลสปิริตนะครับในวันที่สองกรกฎาคมนี้นะครับก็ล่าสุดอะผมซ้อมสนามจริงนะที่คลองห้านะครับเมื่อสนามที่แล้วที่ไม่ได้วิ่งก็ซ้อมไว้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นะครับณวันนั้นนะคือผมออกแล้วมันรถมันยกล้อเยอะเกินไปอะไรเงี้ยแต่ในวันแข่งจริงผมคงจะต้องปรับเปลี่ยนการขับของผมใหม่อยู่แล้วผมหวังไว้ว่าจะมีเวลาสวยๆนะครับ เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด แน่นอนนะครับถ้าผมเก็บออกหกสิบฟุตได้อะไรได้นะครับผมก็ฝากช่องทางการติดต่อของที่ร้านไว้ด้วยนะครับก็ Facebook นะครับแบงค์บ้านนานะครับภาษาไทยตรงตัวเลยครับแล้วก็เพจแบงค์บ้านนาภาษาไทยตรงตัวแล้วก็ TikTok แบงค์บ้านนาแล้วก็ YouTube แบงค์บ้านนาครับผมใครมาไม่ถูกก็เข้า Google พิมพ์แบงค์บ้านนาเจอแผนที่เลยครับ